ฮัลโหล สวัสดี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง FMCC Channel นะคะ วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Agar.io เหมือนเดิม อาจจะมีเสียงเข้านะคะ เพราะว่า บ้านข้างๆเปิดเพลงแบบโคตรดังอะ่ะ แล้วแบบว่า คือฟิล์มช่วงนี้ฟิล์มก็ไม่ค่อยได้ทำคลิปนะ เพราะว่าไม่ว่าง ต้อง ขอบคุณเพื่อนๆมากๆ ที่ยังเป็นกำลังใจให้ฟิล์มอยู่ที่ไม่กด unsub ฟิล์มฟิล์มก็ขอบคุณมากๆ ก็คลิปที่แล้วที่มีคนมาบอกว่า ให้ทำคลิป ออดิชั่นนะ ให้เต้นกับคู่ละจริงๆอะเรามีคู่ แต่ มัน fuck you เฮ้ยอีห่ากูนั่งคุยกับท่านผู้ชมอยู่มึงมากินกูได้ยังไง กูโกรธนะเว้ย ก็คลิปที่แล้วที่เขาบอกว่าให้ฟิล์มนะทำคลิป ออดิชั่นเต้นกับคู่แล้วแต่ฟิล์มมันไม่มีคู่แล้วเว้ย อยากกินกูนะ no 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 รู้เลยมันต้องเล็งแน่ๆ แค่ไอตัวที่ตามเรามาเนี่ย เผลอๆมันอาจจะแดกกูก็ได้นะ ใครวะนะ มาใส่แม่งเล่นทั้งวันเลยมาก นี่คืออารมณ์ฟิวชั่นของคนที่เล่นเกม เสียงเบาต้องขออภัยด้วยเพราะว่า เสียงแหบมาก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  เราจะ ลอดช่องแคบมะละกาไปไม่ได้แล้ว เวรกรรม เรามาเกิดตรงมุมแมปเลยเนี่ย ก็จะไม่ค่อยมีศัตรูเท่าไหร่ แต่ โดนแน่ๆตัวเนี้ยโดนแน่ๆอู้ไทยแลนด์ไทยแลนด์สกอตทาเลน ขี้ทาเลนแน่ๆ ก็ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ฟิล์มด้วยนะคะ พี่ฟิล์มขออย่างหนึ่งได้ไหมคะก็ อย่ากด unsub ฟิล์มเลย เพราะว่าเพื่อนๆเป็นกำลังใจให้ฟิล์มอยู่แล้ว ก็ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่ยังติดตามที่ยังไม่เลิกติดตามฟิล์ม ก็ ขออะไรมาที่แบบฟิล์มมีใช่ไหมฟิล์มก็จะทำให้แต่ว่าบางอย่างที่ฟิล์มไม่มีก็ยังไม่ทำให้นะคะ ช่วงนี้ อาจจะไม่ว่าง เอ้ย ไม่ใช่สิ เพราะ ฟิล์มอ้าวไอเวนเอ้ย ห่วงแต่คุยอันนี้ เพราะว่าฟิล์มอาจจะไม่ค่อยลงคลิปไอ้ไฟล์มึงแดกกูไม่ได้หรอก ช่วงนี้ฟิล์มอาจจะไม่ได้ลงคลิปนะครับเพราะว่า <sighs> เอาโทรศัพท์ไปซ่อมซะหน่อย ไวรัสแดก ไอตัวเมื่อกี้นะอย่าให้รู้นะมึง จะแดกให้ยับเลย ก็ได้ตัวแค่นี้แหละ เพราะเราไม่มีทีมเราไม่มีตัว support เข้าใจปะ ก็อาจจะมีแหลกๆบ้างเป็นจังหวะจังหวะ ขอกินน้ำแป๊บหนึ่ง อ้าวมาแล้วโดนแดกแน่ๆ <gasps> กูไม่อยู่ก็โดนแดกเนอะ ก็ คลิปนี้ฟิล์มขอตัวลาไปก่อนนะคะ ก็ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย ถ้าอยากให้พี่นำคลิปอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้ล่างคลิปได้